สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้อาจารย์มาให้ข้อคิดดีๆของเรื่องความมั่งคั่งกันดีกว่านะคะ มหาเศรษฐีของโลกบิลเกตท่านพูดว่าไงรู้ไหมคะ ท่านบอกว่า การที่เราเกิดมาจนนะคะ มันไม่ใช่ความผิดของเรานะคะ แต่ถ้าเราตายแบบจนๆอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ คือความผิดของเรา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถามว่าทุกคนนะคะ สามารถมีความมั่งคั่งได้ มีความร่ำรวยได้เลยนะคะ อาจารย์เขาบอกได้เลย ความรวยของเรามาจากอะไรไหมคะ ไอเดีย ความคิดไอเดียของเรานี่แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวสร้างความมั่งคั่งและร่ำรวยให้กับเราได้นะคะ เพราะว่าอะไรทุกคนมีมันอยู่แล้ว แต่ว่าแค่นำศักยภาพดีๆอะค่ะ ที่อยู่ในตัวคนเองอะค่ะ ออกมาใช้แค่นั้นเองค่ะ เพราะทุกคนมีพลังจิต ซึ่งมีกันทุกคนเลยนะคะ นี่กล้าการันตีได้เลย คือถ้าเราเอาตรงนี้ออกมานะ คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งในตัวเองได้แน่นอนเลยค่ะนะคะ แล้วถามว่าความร่ำรวยจริงๆอะค่ะ บอกได้เลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ ความมั่งคั่งที่แท้จริงของเราคืออะไรรู้ไหมคะ ทายสิ <laughs> อ่ามันใช่เรื่องเงินให้ทายสองนาที โอเคค่ะ นึกออกแล้วใช่ไหม ความมั่งคั่งของเราค่ะ คือความรู้ประสบการณ์ของเราที่อยู่ภายในเนี่ยค่ะ ความรู้การเรียนรู้ต่างๆที่เรามีเนี่ยค่ะ ความรู้เนี่ยคือสิ่งที่อยู่กับตัวนะคะ เพราะอะไรเงินทองเนี่ย ได้มานะ ยังหายไปได้ถูกไหมคะ แต่ความรู้ประสบการณ์เนี่ยค่ะ ที่เราสั่งสมมาตรงนี้นะคะ คือความมั่งคั่งที่จะอยู่กับเราไปตราบชั่วชีวิต ถูกไหมคะ เราสามารถเรียนรู้ทุกอย่างได้ ทุกอย่างคือความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่อยู่ในตัวเรา จะเป็นมูลค่าที่มั่งคั่งมหาศาล ซึ่งใครก็ไม่สามารถเอาไปจากคุณได้นะ อันเนี้ยอาจารย์กล้าบอกได้เลยนะคะเพื่อนๆ และสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้มาพร้อมตอนที่เราเกิดนะ มันมาหลังจากที่เราเกิดแล้ว ถูกไหมคะ แล้วเรามาเรียนรู้สั่งสมความชำนาญความสามารถในสาขาวิชาชีพของเรา ซึ่งก็เกิดจากการพัฒนาไงคะ การลงมือ take action กับมัน นี่แหละค่ะ คือความมั่งคั่งของเรา ซึ่งจะทำให้เราก้าวไปสู่ความเป็นมหาเศรษฐี มันต้องเริ่มจากภายในก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันต้องเริ่มจากภายในเมื่อเราเห็นภาพของความสำเร็จของเราแล้ว แล้วเราก็เรียนรู้ลงมือพัฒนาในทุกๆวันของเราให้ก้าวหน้าขึ้นก้าวหน้าขึ้นก้าวหน้าขึ้น เพราะสิ่งที่เราเรียนรู้ นี่คือสิ่งที่อยู่กับตัว ซึ่งจะทำให้เราสามารถนำไปสร้างความมั่งคั่งในขึ้นในทุกๆวันของเรา และทำให้เราไปสู่ฝันที่เราต้องการ นี่คือสิ่งสำคัญนะคะ ในการทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไม่ใช่แบบเรามองแค่ว่าเรื่องเงินว่าเอ้ยพอคุณมีเงินมาไม่ใช่เลยค่ะ และเรามีตรงนี้นะเงินมาเองค่ะเงินจะตามมาหาคุณเองนะคะ อาจารย์กล้าบอกได้เลยมันต้องเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเจอฝันและเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่เรา ต้องการที่จะประสบความสำเร็จตรงนั้นนะคะแล้วก็พอเรามีไอเดียขึ้นมาความคิดไอเดียต่างๆตรงนั้นจะสร้างมูลค่าให้เราอีกมหาศาลนะคะและอย่าลืมนะ พกกระดาษปากกาติดเอาไว้อะค่ะถ้าไม่งั้นก็อัดเสียงก็ได้เวลาเรามีไอเดียค่ะเพราะว่าไอเดียก็อยู่กับเราไม่นานจริงๆมาปุ๊บก็ไปนะไอเดียร้อยล้านพันล้านของคุณนะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคนที่คุณรักกดไลค์กดแชร์นะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถ inbox มาได้นะคะที่เพจแก้ปัญหาชีวิตด้วยพลังจิต by อาจารย์นวลวรรณนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย